เอาเรื่องเอาไอ้เอาเบิ้งตัวงามๆไงเด้อได้จักสินแล้วไม่ห่านเรางามอยู่พี่น้องไม่สิเปร์บานบานพัานี่มีงบมานอยู่บ่เราทางทางเงินบอลาเพนักพิชชอบเนาะรายการเรียบร้อยเลยโอเคแถวพี่น้องเนาะก็จะได้อ่าซอยเป็นยางอื่นใะเนาะซอยต่อที่ว่ายังยังรออยู่ที่บ่มีในตอนนี้ กาบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขสุขคนพี่น้องเนาะพบเจอกันอีกคือเก่าคือเดิมกับช่องของทางพอน้องเปียวนะ้อพี่น้องเนาะอยู่ในรถอ่ากำลังรอท่ารถไทยอ e ีแท็กเนาะพี่นอนะ้องเนาะให้จ้างข้าเจ้าไปแก่ไม่ก่อนเนาะไม่สี่แปดอ่าจำนวนเนาะหกเซนหรือว่าหกโตต่อเติมบ้านเนินซานของทางน้องน้ำนี่แหละพี่น้องเนะาะสั่งซองมื้อแล้วพี่น้องเอากา โบตีเพื่อนเนาะไม้มันน้อยแล้วก็เจ้าบอยากมาทรงเนาะอยู่ฮานอยู่บ้านดงนี่แหละพี่น้องไอ้แค่จริงก็บโบได้ไก่บันไดประมาณสี่หารักนี่แหละเนาะแต่ว่าเจ้าบอยากมาก็เลยให้ทางพคนน้ำเดี๋ยวให้โดไทยนี่แหละพี่น้องเนาะไปแก้เอาก้อนบันนี่เนาะเดี๋ยวเวียวกงานมันก็นทางสร้างนี่เพื่อนก็นล่อท่าทางไมมอยู่พี่น้องเอ้เพราะว่าล่อไมมอย่างเดียวเนาะทางสร้างกันเนาะตอนนี้ก็น่าอยู่ในระหวา่างดำเนินการเฮ็ดเวียกต่อบันไดนี่แหละพี่น้องเนาะ อ่ะยังไงการทางหมสเสียงกันหรือว่าทางพอน้องเปียวน้องพี่น้องเนาะจะแจ้งทางพ่อแม่พี่น้องเนะอฟซีพ FC, เพิ่มเติมน้ำกันเลยเนาะสำหรับทางงบอ่าทานบันไดเนาะหรือว่าบันไดนะเป็นพวกดินบล็อกหรือว่าอ่าปูนแห่ทรายเนาะอันนี้ทางอ่าพอสมหวังเนาะแล้วก็แม่เพนประภาเพิ่นก็ได้ฝากเงินอะ่ามาเพิ่มสมทบอีกเนาะพี่ทัง้งเนาะ ่นี่ก็สิได้จะแจงสร้างเครื่องคลองแกามานให้ทั้งสร้างพื้นด้ำเนินการเลยน้องพี่ทั้งเนาะอ่ะนี่แหละพี่น้อยเนาะไปบันเนกาอ่าทั้งรถไทยนะ่ะจะออกไปลรบด้วยนี่ได้นี่พี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเชิงสิออกไปล่อถ่ายาายูฮันอ่าไม่นาะพี่น้องเนาะไปเบืองน้ำกันไปตัดภาพมาต่อกันกะอ่ามุ่งหน้าเข้าสู่บ้านสะเลว โอ้ยนี่เลยพี่น้องเยพ่นออกมาก่อนแล้วนี่เนาะรถไทยเนาะทางพอน้องน้ำก็ออกมาน้ำเอาเอาเป็นว่าและทา้งมูเซ็งกับบอกทางพอน้องน้ำแล้วเนาะอยู่ห้างสามแยกก่อนจะไปทางเมืองนองอะไรพี่น้องมีห้านเดียวเนาะเดี๋ยวไปพบเจอกันอยู่ห้านไม่อะไรพี่น้องเนาะเอาไปพี่น้องเนาะคนละ กันอยู่หันฮันใหม่เนาะเอใหม่ขึ้นรถไทยแตกๆค่าจ้างนี่ก็บโมฮัวพ่นสีเอาน้ำเท่าไรค่ารถไทยมาเกานี่กับพี่น้องเนาะเอาเนาะมาแล้วพี่หน่อยเนาะรถกาไลซับเนาะรถขนซุ่มรถมีพี่น้อยเนาะทากลับรถก่อนเนาะ ແຫຼງແລະ n ກ່ອ i ມເພິ່ນເນາະອ່າມື້ນ້ອຍລະເຈົ້າບໍ່ຢາກໄປສົ່ງໃຫ້ສອງ3ມື້ແລະອ່າຖາມກໍເມື່ອຍເວົ້າອะไรເອົາອູ້ແດງແທ້ນີ້ເນາ2 Còn nước khói chứ Thấy cấp nhạc Lấy phía nó đó Nốt lang cả lại chứ à, Mà nạ có tựa con khó may 18 Mà kèo keo riêng à, đấy bạn cho keo bọc phay thưa chưa phay lại được chưa còn ma gì ấy còn hôm nay là Nó nó nó, à, nó, này nó. À, thì lọ Ừ, sòng lốm mần nó, còn lăng kha luôn, còn lăng kha đó anh nó, rồi à nó, cứ buồn hà say muộng này, mới mi muộng, anh này là cái nó đốt được auto sên ngắm ngáp này, à, đường mà đốt 6 được. tôi ngam mà lại bừng nả mà năm đưa. Bộ, bộ đưa này được. bố mẹ men pin chỗ này đi ừ, không? À, này lại, tổng ngam này chứ, lại, này, lại lại đây. ở để cho anh mở bìn cái đấy, chơi được, mở bìn cái đấy, mở này đấy được. mở Tân à, à. à, chỉ là quá 5 sĩ, nó bunny buchang gửi tham. And đây got hook hook tham mẫn thang phong còn. And cho gì ao khát nắn như tôi ra hô? Huh? Hãy tôi ra cào. Hãy tôi ra cào. Hãy tôi ra cào. Hãy tôi ra cặp. Hãy tôi ra cặp. Hãy tôi ra cặp. Hãy tôi ra ไม่ห่านเรางามยอยู่ไปเราไม่สิเปรตเนี่ยเราเลือกเอาได้เลยทีนี้มันงามอยู่บอ่อะไรเนาะเบิ่งแข้งเบิ่งหน้า,นา,ามาันนั่นแหละจะบอกได้มีแนวมัดบ่ลืมไปเชื่อแกมันต้องจำแนงยังบอกมันดีดมันหยังอะล้ออะบ้านหนึ่งกันบ้าหนึ่ง ตัดเศษแล้วเอาหกเด้อหกเศนฮะเมินล่อนั่นอยู่ใช้เงนเขาโอนเด้อโอนเอาเท่าไรโดยหกแซนหกสิบพันกิบ่น้องเนาะเศนละแสนสิบพันกิบเศษละแสนสิ này ừ, hàm mét đây ok chưa nó à, bò hà ăn bộ mặt khăn bộ mặt bò đi bò đây chưa bò ồ rồi rồi à con cháu pha gần ở oh, con cái đây được Để họ mưa làm lang đã pha gần coi mưa đưa bường đưa đột lang mình là để điều lang lại em khô phốt đâu ok, bác, bác cái nọ con đây cái đại, kéo chài nguyên phần con.

oke okay, à rồi. à này lên à hụt phần cái đấy Ok, cặp okay à cặp trái đó à đó đây gì đó từ à này, mặt vậy này cho mình bảo mai cái lột thế mà hà nam mặt vậy dạng vậy này chắc nói rồi, เดี่ยวปี๊ยอะรถเดียบของมันไปหาไรหันนาออกตรวจทางก่อนเด้อคนละเนาะพอกันอยู่เพื่อนเนาะด้วยเรียบร้อยเนาะพี่น้อยบ้านนี้อยู่วอบบ้านนี้โอ้เนาะบ้าพบเจอกันอยู่บ้านน้องน้ำนาะอัปเดตเบงน้ำกันระวังรถนี่เพิ่นงพลังเดินทางเมื่อนะพี่น้องเนาะเบืองบ้านบันบันใดน้ำจักมีจะขันโอ้โห่เนาะ จักแมนแดดจักแมนฮอนบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะสองมือมานี่โอ้และนี่น้องบนไดเนาะโบนืนโบสันพอดีบ่แรงขึ้นฮึมาขึ้นเจ็ดขันเนาะเอาและใหม่มาแล้วตัวนี้เรียบร้อยแล้วตัวนี้เนาะเดือดแต่ติดตั้ง

thẹn sấp nhang thon may. Đây đó. nó may gạo má này bữa đi ăn. To so, to lo biếng, to thương hẳn ăn, Cho chắp xay đồ đưa, 3 30 cm nữa. 30 cm này chấp nhing chế là cái hết. Cái này. khăn là hết rồi. Men cho lại tân nhuận kẹt nặng nề. A mô hô tô và ni phô bô hoa bạn này nó <laughs> lại ừ. <laughs> ừ. À, tố, mày, ừ. nó lại chưa lại một hoa chưa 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 เธอทั้งเธออันนี้อันนาทั้งบันบันพาพนี่มีงบมานอยู่บ่เราเชื่อทางทางบอลลาวพุ่นครับที่ชอบเนาะโอเคแต่เพื่อนเนาะก็ดชีได้อ่าซอยเป็นยากื่นะเนาะซอยต่อที่ว่ายังยังรออยู่ที่บ่มีในตอนนี้เนาะคอมเมนตเมนตัวนี้ละต่อบันไดทานบันไดนี้ไปหน่อยเนาะทานบันได ดินบ็อกปูนไล่อยยุ<ห>ประมาณเท่ารไรพอรพดินบอก30ดินบ็อกสาก้อนบอกปูนในเนี่ยสามเนะมะาะแห่ทซายด้วยซายนย่แลวจะ,ะมาณเท่าไหรยเนเอาเป็นสอบก,สอกับแจ็คเีนยูไดตจะเอาเป็นรถกะสูงซ้ำเนาะราคากับสองสามล้านพวกอย่างระึงก็แพงเด้พี่น่อยเนาะ Bại à. để chồng. qua cả nó. điều tụi đi ăn anh chỉ, anh chừng chì suu mò mày nhóc Mà quán. Na nó thoải đa. Hãy nó. Hãy quái nó. Hãy quái nó. Hãy quái nó. Hãy nó. Hãy quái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 

างนวงกากหไปกัวตรงอนงอน้องน้ําเนาะเดี๋ยวแจ้งเพิ่มเติมน้ําก็ได้เนาะอันงบตัวนี้นี่ทางอ่าพอสมวังเพิ่นฝากงบมาเพิ่มเฮ็ดตัวนี้นําด้วยน้องเด้ออ่าแต่ว่าเดี๋ยวเพิ่มเติมจังนั้นจังได๋ก็จังว่ากันอีกเทื่อนึงเนาะอันกมลเิ่นน่ะอ่าเียกตัวนี้นี่ต่อที่ว่าเฮ็ดหลังคานี่ ถามทั้งอาจารย์เล่าแล้วกินเองเพีองเนาะมันก็ยังบริมีงบแต่ว่างบนี่ก็ค่อนข้างราคาสูงเนาะค่าจ้างนี่เพิ่นเอานี่เดี๋ยวถามทั้งพ่อ่นก่อนอันนี้พ่อเขาถามก่อนแป๊บนึ่งโตเฮ็ดหลังข้าวมานี่เอานี่เอาทุเรีนค่าจ้างเนาะจะบอกเป็นสีล้านใช่ปะ แต่ว่าบริมีงบแคา่าำที่ซื้อได้ทั้งนั้นกันสี่ล้านบาหน,นี้อุปกรณ์บริเกี่ยวเนาะป้าบมุดกสิบล้านไปปร,ประมาณพอเสานี่งก็ต้องสร้างอีกได้นน่เนาะทาง,งสร้างเสาอีกนี่มันมันชินคให้คือเป็นเป็นร่างนะเนาะเป็นล่าง,งจอมเนาะร่างจอมโตออกมาอีกนี่ โอ้ยงบบรรลดล็อกสิบลาดไปเนาะเอ้ามีแต่ว่าเรียกตัวนี้นี่เขาว่าเเรื่องงบพี่น้อยเนาะว่าเรื่องงบเนี่ยเอาไว้ก่อนถ้ามีงบกม่นว่าเฮ็ดไฮกระว่าบ่มีก็แมนว่าโบเฮ็ดมีแต่ว่าเฮ็ดเรียกตัวนี้ไปก่อนเนาะแต่ว่าบเชงนี่ว่ามันมันโอเคแล้วพี่น้อยอยากให้มุมมองไปทางของน้าดีกก่าถัสิซอยแล้วเห็นของน้าของในดีกก่าบแบบนี้ หรือว่าเอาไฟเข่าเฮือนก็ได้เนะาะสุดสําคัญที่สุดนะเพราะว่าขึ้นเฮือนมาแันก็ต้องมีไฟแล้วก็สำคัญเป็นห,อหนนอ้องน้ำเนาะตัวนี้นี่ราคาสูงเนื่อว่าคาสร้างเนี่เพิ่งเพิ่งได้น้ำซีล้าน์แลบวันนี้เขาซื้อเสาซื้อไม้ซื้อสังกะสีซื้อตะปอกตะปูเ,ปนะเนาะประจังเตชโนะมันก็นลายง,งบลาย จังว่าการสาะอันนี้เนาะมิแต่ว่าอันนี้แหละตัวนี้ก็เดี๋ยวบเชงสี่แบงแนะนไปซื้อดินบล็อกแกมาเซรุตนี่แหละพี่น้องเนาะกระปูนแกมาหมอบให้เนาะแต่ว่ากับบ่งวันเวลาก่อนเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าอ่ามึงเทธอมืออื่นอาจจะได้เดินทางขึ้นเมื่อบ้านก่อนเนาะจากมือหนึ่งแต่ท่านหันเนาะอันนี้ก็ทางวัดมหาโชค เนาะทางสางเสาไว้อะไรพี่น้อยจะได้เมื่อมอบทางคนอากาศจะได้เดินทางจะมาใไม่เป็นได้ทางเสาเพชรไข่ละบ่ไข่ไข่ยู่ยโอ้แล้วกินกินยากินยังละบ่โดูกินยาละไข่เไข่วัดไงเด้งเนาะจ้างเยอะแล้วมาไม่จ้างดิถ้าเวียดมันเพิ่มเพื่อเราอยู่กับเพส่อยู่เพื่อนนะเนาะอยู่กับน้องสาวอยู่กับน้องสาวละบ่ดู เอาฮะแล้วเนาะเวรงานก็ให nah ้ทั้งสร้างเพื oh ่อนำนินการตัวนี้บันนี้ไม่มาเลยน่าจะเห็นความสำเร็จน้ำกันอีกช่วงแรงๆเพื่อนเนาะจังมาเบิ่งน้ำกันอีกเทีนึงอ่าขับเบียรงานตัวระเบียงตัวทั้งบูเชียงแหละทั้งสร้างเพป็นกำลังท่าสีอยู่เทิงคนเนาะอ่าแล้วก็ต่อบันภาพนี่ทั้งเวลาเพื่อนรับผิดชอบพี่น้องเนาะแต่ว่าคันว่าเพิ่จบบันไดนี่ก็ให้เพิ่นติดประตูก่อนก็ได้ nữ ba khẩu pha tàu thương hắn nó việc cái khang lại nhiều việc này à sa tam nữa à, ai phải... việc ý con nó hình no. ngàn phải to lại để chung, tổ chẳng chẳng qua cần năm cần ít thế nưng nó à rồi à,

จกักสามเซนก็ได้แล้วโอเคแล้วแบบนี้เนาะก็อเอ๋อแล้วก็จุดสำคัญแล้วแหละเป็นรักเป็นนั่นเองก็เป็นว่าเรื่องตอกหลังคงหลังคาตัวนี้หนึบน,นี่แหละพี่น้องมันมองเห็นเนาะราคามันก็สูงแต่ว่าถ้าว่าเป็นไปได้ก็ากมองไปเห็นตัวที่ว่ามันสำคัญที่สุดก็เรื่องของหน้าเนาะนี่เราซาห้อ,องน้าแล้วก็รือว,ว่าเป็นไฟก่อนก็ได้พี่น้องเนาะตัวนี้จะคอยว่ากันก็ได้ถ้าว่ามีงบมาเพิ่มมีน้ำกานอีกเนาะ หรือว่าถ้าบ่มีก็ได้อีหลอกพี่น้องเนาะอืมแต่ว่าถ้าเฮาสิเฮ็ดให้สมบูรณ์อีหลอกมันก็ถ้าจบตัวนี้มันก็มีอีกอย่างอื่นนะพี่น้องเนาะมันบ่จบสิ้นดบ้านขึ้นซานนี่เาะาเนาะมื้อนี้ก็ได้นํารถอีแตกๆให้ทางพ่อเพิ่นไปอ่าแก่เนาะไหนพ่อไปยงตนี้บ่เือต่อมาตนี้ที่นาแผ่นทางีนี่ จากเขาว่า,วาไม่หรอกเขาว,า,วาว่าตามงบอืมจังว่ากันอันนี้กันจังว่าจังคุยกันพี่น้องเนาะป่ะเนาะคลิปนี้ก็ได้แจ้งเพิ่มเติมน้ำแล้วก็มีมอบน้ำเนาะขอบอกขอบใจอ่าขอบ,บุญขอบคุณทางอันพ่อสมปังเนาะแล้วก็ทางเมย์เพ็ญประพาอีกรอบหนึ่งเด้อเนาะที่ได้มอบหมายเสื่อแจว่าง,งานให้ทางมูลเซ้นนี่เป็นสะบ,บ้าบุญให้เนาะเอ้าจังไลยกอัอันใดพิษอันใดถืกเนาะจังไลยกั โอดีโมงามกะต้องขอโทษขออภัยทางพ่อก right. uh, ับแม่์ลายเนาะหรือว่าทางพ่อแม่พี่น้องเอฟซีที่เขาทำโมส้มป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะไหนโบดีโมงามกะกลับขอโทษขออภัยลลายเนาะพี่น้องเนาะเบอร์แย่งน้ำกันให้แล้พี่น้องเนาะติชมได้เนาะพี่น้องเนาะเอาเนาะคลิปนี้ลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะพบกันในคลิปหน้าบ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อสวัสดี